สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่น ชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซีย หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู พร้อมคว้าตำแหน่ง MVP ในนัดที่ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2566 การแข่งขันฟุตบอลเมจิ ยาสึดะเจลีก ประจำฤดูกาล 2023 ที่สนามซัปโปโรโดม เป็นการเจอกันระหว่างเจ้านกฮูก ฮอกไกโด คอนซาโดเล ซัปโปโร เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัมบะ โอซาก้า โดยในเกมนี้ เจ้าเช็คสุภโชค สารชาติ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดที่ 6 ในเกมลีก ผลการแข่งขันปรากฏว่า ฮอกไกโด คอนซาโดเล ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 โดยในเกมนี้ สุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู ในนาทีที่ 13 และนาทีที่ 59 ช่วยให้ซัปโปโรเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น ชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซีย หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู พร้อมคว้าตำแหน่ง MVP ในนัดที่ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สุภโชคเก่งจริงๆ ฉันชอบผู้เล่นแบบนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ การเคลื่อนที่ของสุภโชคถือว่าดีเลยนะ การยืนตำแหน่งดี มักจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันเคยสงสัยในตัวสุภโชคมาก่อน แต่เขาเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชคน่าทึ่งมาก เยี่ยมเลย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่า คุณจะใช้งานสุภโชคให้มากขึ้นนะ ผมรู้สึกดีใจที่เห็นเขายิงได้2ประตูในวันนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ สุภโชคตื่นขึ้นมาแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สุภโชค คือตัวจบสกอร์ที่ดีจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ผมไม่ได้ดูเกมการแข่งขันในวันนี้ แต่สุภโชค ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งในทีมซัปโปโร ผมอยากให้ชนามาอยู่ด้วยนะ จะได้เห็นว่า พวกเขาฉายแววแค่ไหนเมื่ออยู่กับซัปโปโร ผมมั่นใจว่า พวกเขามีเคมีบางอย่างที่เข้ากันได้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หมดเวลาการแข่งขัน ซัปโปโร 4-0 กัมบะโอซาก้า ทนทุกข์มาสักพักหนึ่งแล้ว ในที่สุด ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างท่วมท้น และนานแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ได้เก็บคลีนชีต ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชค ยิงได้เฉียบคมมาก น่าทึ่งจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เกมเย่า พบกับกัมบะโอซาก้า เจ้าเช็คในวงเล็บสุภโชค ยิงประตูได้จากการควบคุมบอลและลูกกระชอก ส่วนในเกมรับ ธนากะคุงยิงตำแหน่งได้อย่างชาญฉลาด ทำให้พวกเราเก็บคลีนชีตได้สำเร็จ และคว้าชัยชนะได้ในรอบหลายนัด ผมรู้สึกดีใจมาก ที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวโค้ชมิชาและนักเตะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉลองชัยชนะในรอบ 10 นัด ได้เห็นการประสานงานที่น่าสนใจของโคบายาชิและสุภโชค เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างกัมบะ แต่เอาชนะได้ถึง 4-0 ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คอนซาโดเลชนะ สุภโชคและอาซาโนะยอดเยี่ยมเลย มุมมองท่านต่อมาครับ คอนซาโดเล คว้าชัยครั้งแรกในรอบหลายนัด สุภโชคน่าทึ่งมาก ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชนะไปอย่างท่วมท้น ผมต้องการเห็นแมตช์แบบนี้ สุภโชคสุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในที่สุด คอนซาโดเลก็ชนะสักที การรวมตัวกันของสุภโชค โอกาชิวะ และโคมาอิ สามารถทำประตูได้ ถึงแม้ว่าพวกเขา จะเหนื่อยล้าในช่วงครึ่งหลัง แต่ผู้เล่นสำรอง ก็สามารถยิงประตูเพิ่มได้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในที่สุดก็ชนะ สุภโชคยิง2ประตู ต่อหน้ากองเชียร์ชาวไทยที่เข้ามาเชียร์ในสนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอบคุณสโมสร ที่คว้านักเตะต่างชาติมากความสามารถอย่างสุภโชคและคิมกุนฮีเข้ามา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ซัปโปโร 4-0 กัมบะโอซาก้า จริงเหรอเนี่ย นี่คือชัยชนะนัดแรก หลังจากไม่ได้มานานมากแล้ว สมบัติของประเทศไทย ก็คือสมบัติของซัปโปโร ขอบคุณนะสุภโชค มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่า สุภโชคและโอกาชิวะคุงนั้นยอดเยี่ยมมาก ปรบมือให้เลย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันสงสัยว่า สุภโชค มีบทบาทสำคัญในทีมชาติไทยหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ว้าว ยิงได้4ประตู แถมยังเก็บคลีนชีทได้อีก น้ำตาจะไหล และสุภโชคคือฮีโร่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า วันนี้ถือเป็นวันที่ดีของทีมนกฮูก คว้าชัยชนะแบบคลีนชีท หลังจากไม่ชนะมาเป็นเวลานาน สุภโชคยิงได้2ประตู คิมกุนฮีและอาซาโนะยิงประตูสุดสวย คอมเมนต์ท่านมาครับ สุภโชค มีจังหวะการจบสกอร์ที่ดีเลยนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลย เป็นชัยชนะนัดแรก หลังจากผ่านไปนาน ทุกคนต่อสู้อย่างไม่ลดละจนถึงนาทีสุดท้าย สุภโชคยอดเยี่ยมมาก มุมมองท่านต่อมาครับ สุภโชค วิ่งเติมทั้งเกมรุกและเกมรับ แถมเขายังมีเซนส์ในการยิงประตูที่ดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า สุภโชคเก่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชคน่ารักจัง แถมเขาก็ยังเก่งด้วยนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สุภโชคน่าทึ่งมาก จนทำให้ฉันถึงกับตัวสั่นเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ชัยชนะ3คะแนนที่รอคอยมานาน สุภโชค ได้โปรดกลับมาจากทีมชาติอย่างปลอดภัยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นวันแห่งชัยชนะของซัปโปโร คว้าชัยชนะไปอย่างท่วมท้น หลังจากที่รอคอยมานาน ด้วยการถล่มกัมบะโอซาก้า สุภโชคสุดยอดเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ต่อไปเดี๋ยวคาวาซากิ ก็จะเอาสุภโชคไปอีก <laughs> ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สุภโชคเป็นกองหน้า เขาเป็นผู้ทำประตู มันชักเริ่มจะน่าสนใจแล้วสิ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นั่นคือเหตุผลที่ฉันเคยบอกว่า ทำไมสุภโชค ถึงเป็นศูนย์กลางของการโจมตีอย่างสมบูรณ์ และชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า ผมเห็นทัวร์จากเมืองไทย เข้ามาดูในซัปโปโรโดมเป็นจำนวนมาก พวกเขาคงจะดีใจไม่น้อย ที่ได้เห็นสุภโชคมีบทบาทสำคัญในแมตช์นี้ และคว้าชัยชนะในการแข่งขันได้ ขอบคุณมากครับ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู พร้อมคว้าตำแหน่ง MVP ในนัดที่ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 ในศึกเจลีก 2023 กันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะ ประเทศไทยยังคงมีผู้เล่นที่มีคุณภาพ และอยู่ในลีกอันดับท็อปของเอเชีย ขอแสดงความนับถือจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเบื่อที่ของเฟือง ไม่มีรายชื่อลงทำการแข่งขัน <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สุดยอดเลย ยินดีกับสุภโชคและประเทศไทยด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อยู่ในอีกระดับ เมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า คุณทำได้ดีมาก พยายามอย่างเต็มที่นะ สุภโชค คอมเมนต์ท่านมาครับ นักเตะไทยไปที่นั่นแล้วได้ลงเล่น ส่วนนักเตะของพวกเรา ได้แค่นั่งบนมานั่งสำรอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นักเตะไทยมีความเป็นมืออาชีพ และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว มุมมองท่านต่อมาครับ นักเตะไทยยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่าง เมื่อเปรียบเทียบกับชาติที่เหลือของอาเซียน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ประเทศไทยคือเบอร์หนึ่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชนาธิปเก่งที่สุดในอาเซียน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นี่คือนักเตะที่เก่งที่สุดของประเทศไทย ฉันยกให้เขาเก่งกว่าชนาธิปสงกระสิน คอมเมนต์ท่านมาครับ นักเตะไทย อยู่ในระดับ high class ส่วนอินโดนีเซีย มีแต่นักเตะอ่อนหัด แต่มักจะฝันเอาเองว่าเก่ง ทุกครั้งที่แพ้ ก็จะโทษทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอสละรางวัล <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทำไมกองเชียร์ชาวอินโดนีเซีย ถึงเกลียดทีมอื่นๆในอาเซียน อย่างไรก็ตาม ไทยและเวียดนาม ก็มีผลงานที่เหนือกว่าอินโดนีเซีย อินโดนีเซียต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนา ไม่สงสัยเลยหรือว่า ทำไมถึงอยู่ในอันดับที่ 159 ของโลก และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ของเฟืองเวียดนาม เฝ้าดูอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู ช่วยให้ซัปโปโร เอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 กันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อินโดนีเซีย จะต้องเพิ่มนักเตะเชื้อสายยุโรปเข้ามา เพื่อปกป้องทีมชาติ คุณไม่สามารถแข่งขันได้ ถ้าหากคุณพึ่งพาแต่นักเตะท้องถิ่นเท่านั้น มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมนักเตะไทยส่วนใหญ่ ถึงได้เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นักเตะเวียดนาม ไม่สามารถไปเล่นในลีกต่างประเทศได้ เพราะว่านักเตะเวียดนามเจ้าเล่ห์และหยาบคาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยิงอีกแค่ 7 ประตู ก็จะเทียบเท่ากับ 15 ประตูของชนาธิปใน 7 ฤดูกาลที่เล่นให้กับซัปโปโรแล้ว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มีเพียงแค่นักเตะมาเลเซียเท่านั้น ที่ขายไม่ออกในต่างประเทศ คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ ทีมของคุณ เจอกับทีมที่อ่อนที่สุดในเจลีก1และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เจลีก1อ่อนกว่าลีกเบลเยียม ก็ไม่ได้พิเศษอะไร ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจเจลีก ลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น ชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซีย หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 ประตู พร้อมคว้าตำแหน่ง MVP ในนัดที่ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะกัมบะ โอซาก้าไป 4-0 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ